คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้ทำเพื่อความบันเทิง เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากลุงข้างบ้าน
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงเอ่ยไม่ใช่มิตรรักนักเสี่ยงโชคกันด้วยนะจ๊ะ <laughs> วันนี้เรามาอยู่กับเกม Fortune OX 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 อีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เราเอาทุนมาเยอะหน่อยนะวันนี้ เอามา 6,000 เลย มาดูหน่อยว่ามันจะเป็นยังไง นี่หูถ้าวายนี่200เลยเหรอ วันนี้ขอไอ้ตัวใหญ่นี่ตัวเดียวเองคูณ10ไปก็ ไม่อยากจะพูด ไป เริ่มกันที่เท่าไหร่ดี120เอ้ย120ขอประทานอภัยเมืองออก ไปเทอร์โบด้วยนะเกมนี้ต้องเล่นเทอร์โบนะครับผมไม่เทอร์โบไม่ให้นะ อาจจะให้แหละเอ้ยนึกว่าโดดนึกว่าโดดไอ้หยอง ไปครับผมเริ่มกันต่อที่เท่าไหร่เอ่ย นั่นแหละ อันนั้นแหละมาอีกแล้ว อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าให้เท่านี้ นั่น มาหน่อยส้มก็มาครับผม โอ้โห โอ้มัน หัวขาหักปะเนี่ยตัวเนี้ย ใครดามขามันว่ามันโดดไม่ขึ้นเนี่ย โอ้โห เฮ้ยยังมาอีกหน่อย มาอีกหน่อย ไป200เลยแล้วกันเหลือ 3,800 แล้วจัดไปให้หมดครับผม1โอ้โห100แรก ถือว่าเลิกงามยามดีครับผมไม่เป็นไรเอา โอ้โหมันต้องอย่างงี้ครับผม 4,000 แรกก็โตของเรามาแล้วนะ อย่าลืมนะอย่าลืมถ้าอยากบวกอย่างนี้ก็กดลิงก์ปักหมุดด้านล่างได้เลยนะจ๊ะ อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เพื่อเกมนะเราจะมีอะไรให้เล่นอีกนะ ขอได้นะครับผมกลุ่มนำเล่นมีให้เสมอ โอ้โห มาสวยครับผมมาสวยไป รูปเกมอย่างนี้ขอโดดสวยๆโดดสวยๆบักโดดบักหำเนี่ยกระโดดพังวะ มันไม่ยอมโดดครับผม อีกนิด อีกโอ้ยก้อนโตมาอีกแล้วครับผม1ก้อนนะก้อนนี้ 4,000 เหมือนเดิมครับผม โอ้โห 8,000 แล้วนะไม่เบานะไม่เบา เฮ้ยเย้ย ไม่โดดวะ600ครับผมกับส้มจ๋า นั่น โอ้ยอุ้ย ได้ชิบหายเลย ไปครับผม320อีกหน่อยอีกหน่อย โอ้โหเอ้ยวายมาแค่เนี้ยแค่เนี้ย โดดสักทีเหอะโดดสักทีเหอะ โดดเลย โดดเลย โดดเลยโอ้โหไม่โดดเว้ย เงียบ ไป400เลยแล้วกันเนาะ 4,000 แล้วจัด400เลย10รอบจบ ไปครับผมไป ไม่ได้ เอา หมดก็หมดครับผมเสี่ยงก็เสี่ยงครับผมรอบนี้ ไป โอ้โห ดูมันเอ้ยโดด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 ไม่โดดอุ้ย อุ้ย โอ้ยไม่ต้องโดดก็ได้เอางี้เลย โอ้โหเท่าไหร่วะน่ะโอ้โหก้อนโตโอ้โหเมกะมาแล้ว 15,000 16,000 17,000 18,000โอ้โหขึ้นไหลริ้วริ้วไปแล้วโอ้โห20,000แล้วเว้ยเฮ้ย เกินขนาดเกินทุนเกินแล้วเกินโอ้โหเกินไปบานแล้วเว้ย28,360นะ โอ้โหไม่โดดก็ดีครับผมรอบนี้ <laughs> โอเคนะยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ สำหรับใครอยากให้เล่นเกมไหน แสดงความคิดเห็นมาเลยเดี๋ยวจัดให้นะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีนะจ๊ะ